สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนเสาวรสนะครับ อยู่ที่ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวจะ พามาสอบถามครับ พามาหาความรู้นะครับ กับเจ้าของสวนนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ ได้มาปลูกที่นี่นะครับ ผมนี่เจ้าของตัวนี้ครับ ผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจะให้แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนางนิลวรรณบัวจูมค่ะ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อแม่น้อย
แม่น้อยนะครับบ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับ
จ้ะ บ้านคลองหินค่ะคลองหินลาด
บ้านคลองหินตำบล
ตำบลลำมังลอง
ครับผมอำเภอ
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
นี่ครับผมนี่ครับวันนี้เรามาก็อยากมาขอความรู้นะครับในการปลูกเสาวรสนะครับ ผม
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ที่ปลูกกี่ไร่ครับ
13 ไร่ค่ะ
13 ไร่โอ้โหนี่ครับปลูกอะไรบ้างครับ13 ไร่ครับ
13 ไร่ปลูกเสาวรสหมดเลย
เสาวรสหมดเลยอ๋อเป็นพันธุ์อะไรบ้างที่ปลูกครับ
พันธุ์พื้นเมืองค่ะ
พันธุ์พื้นเมือง ก็คือปลูกมาตั้งแต่แรกๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
23แล้วค่ะ23
23 ปีโอ้โหแปลว่าเป็นอาชีพมาตั้งนานเลยเนาะ
ก็ค่ะ
นี่ครับผม
อาชีพเสริม
อาชีพเสริม13 ปีนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
23 ปี
อ๋อ23 ปี
ค่ะ
นะครับผลผลิตเยอะแยะมากมายนะครับต้นที่เราเห็นตอนนี้นะครับอายุกี่ปีแล้วครับ
เราเริ่มปลูกเดือน มกรา15 มกราค่ะปีนี้
อ๋อ 15 มกราปีนี้ นะครับเดือนนี้ก็เดือนสิงหาเนาะ
ประมาณ ค่ะ
7-8 เดือนนะครับผม
เดือนค่ะ
7-8 เดือนนี้เก็บผลไปได้นานอย่าง
เก็บ เพราะปีนี้มันแล้งเนาะเราก็เก็บไป มันนับครั้งไม่ได้
อ๋อ
<laughs> อยู่ประมาณ10 กว่าทีแล้ว ประมาณ 10 กว่าครั้งแล้วค่ะ
ครับผม 10 รอบเลยเนาะ จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราปลูกนี้จะใช้เวลานานครับจะติดผลครับ
6 เดือนค่ะ
6 เดือนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นที่เราเกิดจากการเพาะเม็ดหรือว่ากิ่งตอนครับ
เพาะเม็ดค่ะ
เพาะเม็ดเลย
ค่ะ
อ๋อใช้เวลาแค่6 เดือนครับท่านผู้ชมครับการปลูกเสาวรสนะครับ ระยะห่างที่เราปลูกตัวนี้กี่ระยะห่างเท่าไหร่ครับ
3 เมตรค่ะ
3 เมตรคูณ3 เมตร
ค่ะ
อ๋อเนี่ยดูคางนะครับผมทำไม่ยากนะครับ ลักษณะคางก็จะเป็นเสาตั้งๆเนาะแล้วก็ใช้ลวดดึง
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนมันจะถูกกว่าใช้พวกไม้ทำคางข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วลวดมันใช้ได้นานไหมครับ
ลวดตัวนี้ซื้อได้ 3 4 5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
อ๋อ5 ปีก็คือใช้ได้หลายรอบเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับ อยู่ที่นี่ก็คือหลังจากที่เก็บผลไปแล้ว ประมาณ1 ปีคือจะตัดกิ่งใหม่หรือว่าปลูกใหม่ครับ
ปลูกใหม่ค่ะ
ปลูกใหม่เลย
ค่ะ
ครับมันต่างกันนะครับกับการที่เราตัดแล้วก็ปลูกใหม่ครับ
ถ้าเราเอาไว้ อากาศบ้านเรามันจะแล้ง
ครับผม
แล้วมันจะตายไวกว่าแถวเหนือเราก็ต้อง
อ๋อ
รื้อแล้วปลูกใหม่
ครับผม
แล้วก็ย้ายที่ใหม่ด้วย พอ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยนิยมปลูกซ้ำที่มันไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ต้องเอาพืชอย่างอื่นมาลง2-3 ปีเราค่อยกลับมาปลูกใหม่
ครับแปลว่าเคยทดลองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็แปลว่าต้องปลูกพืชหมุนเวียน
ค่ะ
นะครับตอนนี้หลังจากที่จะเก็บเสาวรสเสร็จครับจะปลูกอะไรต่อครับตรงนี้ครับ
ปลูกมันค่ะ
ปลูกมันสำปะหลังต่อ
ค่ะ
อ๋อพอกู้มันเสร็จก็จะปลูกเสาวรสต่อ
ปลูกมันไว้ก่อนประมาณ2-3 ปีก็ปลูกเราต้องขยับไปปลูกที่อื่น
อ๋อ อ๋อนี่ครับแบบนี้เองนะครับผม
แปลงอื่น ค่ะ
อย่างไม้ไผ่ก็สามารถที่ใช้ได้กี่รอบครับ
ก็ดูต้นไหนแข็งแรงเราก็ได้2 ปี
2 ปีอ๋อนี่ครับไม้ไผ่
ค่ะ แต่ก็ต้องเลือกต้นแข็งแรงไว้
ครับผม การใช้ไม้ค้ำนะครับมันจะมีความต่างไหมถ้าไม้ยูคาไม้ไผ่มันต่างกันไหมครับ
ไม้ยูคาเราค้ำได้แต่ว่ามันต้องเลือกไม้ที่แก่แต่ไม้ไผ่มันจะดีกว่าเพราะว่าเผื่อว่าค้างมันหนาเกินไปหรือใบหรือลูกมันดก
ครับผม
มันจะทำให้หักถ้าเป็นไม้ยูคาเพราะว่ามันไม่ทนเหมือนไม้ไผ่
อ๋อ ครับแล้วไม้ไผ่นี้คือเป็นไม้ที่ทนกว่าเนาะ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับผม
ตัวนี้เราจะเป็นหลักค้ำ
อ๋อ
ตรงนั้นจะเป็นหลักที่เราฝัง
ครับผม อันนี้จะเป็นค้ำนะครับ
ค่ะ
นี่ครับผมพื้นที่13ไร่นี้คือปลูกมาหมดเยอะไหมครับกี่ต้นครับคร่าว
มันไร่ละ100ได้เก็บ15 ต้นอะ
ๆอ๋อ
ไร่หนึ่งมันก็ประมาณ2,000 กว่า
2,000กว่าต้น
ค่ะ
นี่ครับ2,000ต้นนี่ดูแลกี่คนใช้คนเยอะไหมครับ
2,000 ต้นส่วนใหญ่จะทำกับ ตาตากับยายทำเพราะว่าลูกเขาทำงานทางอื่นเขาก็จะมาช่วยช่วยช่วงปลูกแล้วก็ไปทำงานทางอื่นกับเจ้าของสองคนก็รดน้ำบางครั้งเราก็จ้างคนช่วย
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับผม
หนึ่ง
เวลาเก็บนะครับเวลาเก็บคือจะเก็บยังไงครับ
เก็บเราจะตามออเดอร์ที่เขาสั่งถ้าเขาสั่งเยอะเราก็จ้างเขาเก็บ
ครับ
ถ้าเขาสั่ง400-500เราก็เก็บสองคน
อ๋อก็แปลว่าตามออเดอร์เลยนะครับ
ค่ะ
ตามคนเก็บ
ค่ะถ้าโรงงานเราก็เขาเก็บหมดสวนเราก็ต้องจ้างคนช่วยเก็บ
นะครับ อ๋อ นี่ครับผมการดูแลการให้น้ำนะครับให้น้ำยังไงบ้างครับ
ตอนปลูกครั้งแรกเราจะให้น้ำอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
อ๋อ
พอฝนเริ่มตกเริ่มพอฝนชุบเริ่มตกเราก็ไม่ต้องใช้แล้วน้ำ
ครับผม
หยุดใช้
หยุดใช้เลย
จ้ะ
อ๋อ ที่นี่ก็จะน้ำอย่างเช่นที่นี่ครับน้ำจะให้แบบไหนบ้างครับ
น้ำ
ครับ
เราดึงท่อ
อ๋อ
PVC เราเอาเครื่องปั่น
ครับ
ปั่นขึ้นมาเพราะว่าแปลงนี้ก็ประมาณ170 ท่อน
อ๋อใช้เยอะ
น้ำไกล
ต้นทุนเยอะเหมือนกันเนาะกว่าจะได้น้ำมารดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
170ท่อนนะครับ ดูครับแปลงเป็นไงบ้างครับอย่างปีนี้ครับสภาพผลผลิตโอเคไหมครับดีไหมครับ
ปีนี้มันไม่ค่อยดกเพราะว่ามันแล้งไม่เหมือน
อ๋อ
ปีที่แล้ว
ครับ แปลว่าสภาพพื้นที่มีผลต่อผลผลิตเนาะถ้าเจอแล้งมากก็ผลไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
นะครับ อย่างชุดนี้นะครับปลูกเมื่อเดือนมกราเนาะ น่าจะโละช่วงเดือนไหนครับ
ประมาณกุมภาค่ะ
กุมภา
ค่ะ
อ๋อแปลว่าประมาณ1 ปี1 ปี1 เดือนประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับผมน่าจะเก็บได้หลายรุ่นเลยเนาะ
หลายรุ่นก็รอเนี่ยฝนลงเรารอให้เผื่อดอกมันออกอีก
อ๋อตอนนี้ก็
เราก็ต้องรอออกดอก
มันมีหลายรุ่นเนาะที่กำลังออก
ค่ะ
เนี่ยที่กำลังติดก็มี
ก็เริ่มจะออกดอก
ครับที่กำลังติดก็มีหลายรุ่นเลยครับสำหรับเสาวรสนะครับในการติดผลนะครับ อย่างกลุ่มที่นี่นะครับอยู่ที่โนนดินแดงได้ผลได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งเสาวรสเลยเนาะปลูกเสาวรสเยอะนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีการ มีกลุ่มมีอะไรไหมครับในการทำตลาดต่าง
มีค่ะเพราะว่าเรารวมกลุ่มถ้าว่าปลูกคนเดียวเวลาเขาเอาต้องการเยอะมันจะไม่พอเขา
ๆอ๋อ เป็นกลุ่มก็คือยังไงบ้างครับมีการจัดการยังไงบ้างครับ
กลุ่มคือหมายความว่ากลุ่มนี้เรามาขายรวมกัน
ครับผม
เราแต่ว่าเราไม่ได้กลุ่มเหมือนสหกรณ์ทั่วไปนะ
ครับ
คือว่าเวลาเราผลผลิตอะไรเรามาขายรวมกัน
ครับ
แล้วก็มาขายรวมกันก็ จะมีแม่ค้า คนกลางจะดีก็มีโรงงานโรงงานจะมารับซื้อถ้าออกเยอะก็โรงงานเขามารับซื้อ
อ๋อ
ถ้ายังน้อยอยู่ช่วงนี้เราส่งแม่ค้า
ครับผม นี่ครับแต่ตลาดก็มีหลายทางเนาะส่งแม่ค้ากับส่งโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับโรงงานน่าจะเป็นโรงงานที่ทำเป็นน้ำเสาวรส
เป็นน้ำโรงงานตัวนี้ก็จะเอาของออกส่งจีน
อ๋อเป็นทำน้ำแล้วก็ส่งจีน
จ้ะ
ส่งต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
นี่ครับที่นี่เลยเป็นแหล่งที่ทำการปลูกได้เยอะมากเลยครับผม นี่ครับขับรถมาก็เห็นมีหลายแปลงนะครับที่ปลูกที่นี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอาชีพนะครับที่ดีสำหรับเกษตรกรเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ที่นี่จะทำสวนหรือว่าทำนาอะไรมากกว่าครับที่นี่ครับ
สวนนาเขาก็ทำนะสวนก็ทำทั้งนาทั้งสวนเพราะว่า
อ๋อ ครับ
นามันก็ได้ผลผลิตครั้งเดียวแต่เสาวรสเราก็เก็บไปเรื่อยๆ ก็พอ
อ๋อ แปลว่าเสาวรสนี่คือเราได้เงินเร็วกว่า
ค่ะ
ครับได้เงินเร็วกว่าเลยมันได้เรื่อยๆเนาะทำนาก็ต้องรอเป็นรุ่นๆเป็นก้อนก้อนๆนะครับ
ค่ะ
นี่ครับที่นี่ก็ทำหลายอย่างเลยนะครับผมมีการจัดการที่ดีนะครับการตลาดก็มีเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เผื่อท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถที่ติดต่อซื้อได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
0828409682ค่ะ
ครับผมใครสนใจที่จะมาชิมนะครับสามารถที่จะมาได้นะครับติดต่อมาก่อนได้
ค่ะ
สามารถที่จะส่งออนไลน์ได้ไหมครับถ้าใครสนใจสั่ง
ก็ส่งได้ค่ะ
อ๋อนั่นก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะ
ค่ะ
จะเอาไปชิมเองจะเอาไปขายหรือจะซื้อเยอะก็มาติดต่อได้มาชมได้นะครับมาชมสวนที่นี่ได้นะครับ สวนที่นี่ก็มาดูบรรยากาศสวยมากนะครับผมท่ามกลางตอนนี้แดด ยังไม่มีครับผมครึ้มๆฝนนะครับบรรยากาศดีมากนะครับผลผลิตก็ อันนี้เก็บไปได้หลายรุ่นเลยเนาะ
ค่ะ
ผลก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ผลก็จะ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ทยอยเก็บ นะครับ อยากให้คำแนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจปลูกเสาวรสนะครับต้องเริ่มต้นยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้าใครอยากปลูกเสาวรสขั้นแรกเราต้องเตรียมที่ก่อนค่ะ
ครับเตรียมแบบไหนบ้างครับ
เราว่ามี ถ้าว่าเตรียมที่เราก็ต้องไถดินพรวนดินไว้ก่อน เราต้องมีเพาะเม็ดไว้ด้วยเพาะเม็ดแล้วเราก็มาไถที่
อ๋อ
เม็ดเราต้องเพาะเอง
ครับผม
เพาะเองแล้ว เตรียมไว้ประมาณถ้าเม็ดเราเพาะก็ประมาณถ้าคือ ประมาณ2 เดือน
ครับ
อย่างเร็วสองอย่างช้าเดือนครึ่งถึง2 เดือนเราลงปลูก
ครับ
ถ้าเราปลูกแล้วก็ระยะห่าง3 คูณ 3เนาะ
3 คูณ 3ครับผม
เนี่ย แล้วก็ต้องมีหลักเตรียมหลักเตรียมอะไรไว้คือเรียบร้อยเวลาเราปลูกเราก็ต้องได้ใส่หลักใส่ลวดลวดเราก็ต้องเตรียม
อ๋อ ครับ
ทุกอย่างไว้เลย
ครับ
มันต้องมีต้นอะไรต้นแถมเนี่ย
อ๋อเป็นไม้ที่ให้ไว้ขึ้นใช่ไหมครับ
เขาเรียกต้น ค่ะ เวลามันกอดขึ้นแล้วมันต้องมีต้นแถมด้วย
ครับผม อ๋อนี่ครับ
ถ้าว่ามันจะมากอดไม้ไผ่เลยมัน ไม่ได้เพราะว่ามือเขาต้องกอดตัวนี้ก่อน
อ๋อครับต้องเกาะตรงนั้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องมีเทคนิคเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อย่างเม็ดพันธุ์นะครับก็คือเอาจากผลของในสวนไหมหรือว่าไปซื้อมาครับ
เอาในสวนนี่แหละค่ะเราจะคัดเอาเลยคือ
อ๋อ
ถ้าลูกไหนที่ว่าเราว่าถูกใจนั่นแหละเป็นพันธุ์ที่ดีเราต้องเลือกเอา
ครับผม อ๋อ แปลงเม็ดนี้คือสามารถขยายพันธุ์ต่อได้เลย
ค่ะ
นะครับ สายพันธุ์นี้สายพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นสายพันธุ์ที่มานานยังครับผม
นานแล้วค่ะ
อ๋อมานานแล้ว
ค่ะ
อืมเป็นสายพันธุ์จากที่นี่ไหมหรือว่าจากที่ไหนครับ
แต่ก่อนมันจะเป็นของไซโก้เขาแนะนำให้มาปลูก
อ๋อครับผม
ไซโก้ เป็นโรงงานเขาแนะนำให้มาปลูกแต่ก่อนแล้วก็พอมาปลูกแล้วเราจะกลายพันธุ์แต่ก่อนมันจะไม่มีสีม่วงมันจะเป็นสีเหลือง
ครับ
เราปลูกไปเรื่อยๆมันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้วก็คัดมาจนได้สีม่วง
อ๋อ อ๋อคัด ครับคัดเอาสีม่วงนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ข้อดีของไอตัวสายพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างครับผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ผลผลิต
ลูกมันใหญ่ขึ้นหรือว่าแบบไหนบ้างครับ
ลูก ลูกมันก็ใหญ่ถามว่าลูกใหญ่ไหมลูกก็ใหญ่ แล้วเวลาเราขาย
ครับ
ราคามันก็จะแตกต่างกันเพราะว่าลูกมันใหญ่
อ๋อ
มันลูกมันไม่ค่อยเล็กถ้าลูกเล็กมันราคามันก็จะไม่ได้
ครับ นี่ครับข้อดีของพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับเจ้าของสวนนะครับที่ให้มาชมสวนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ